สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพุธที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานรางวัล พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ได้รับรางวัล บุคคลและองค์กรดีเด่นด้านการส่งเสริมสุขภาพ และอนามัยสิ่งแวดล้อม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานรางวัล Princess Health Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสองนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชบโรกาสให้นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนำผู้ได้รับรางวัลบุคคลและองค์กรดีเด่น ด้านการส่งเสริมสุขภาพ และอนามัยสิ่งแวดล้อม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานรางวัล Princess Health Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ ศาสตราจารย์ประสิทธิ์วัฒนาภา คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานรางวัลบุคคลดีเด่น ประเภทบริหาร นายเมธาทรงธรรมวัฒน์ นายแพทย์เชี่ยวชาญโรงพยาบาลอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานรางวัลบุคคลดีเด่น ประเภทวิชาการ นางสาวนภวรรณ กาญจนวรรณ รองผู้ว่าการบริหารการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ในฐานะผู้แทนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานรางวัลองค์กรดีเด่น ในโอกาสนี้ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขและกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย องคมนตรีเป็นประธานประชุมความร่วมมือและสนับสนุนทางวิชาการระหว่างมูลนิธิโครงการหลวงกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุมความร่วมมือและสนับสนุนทางวิชาการระหว่างมูลนิธิโครงการหลวงกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้โดยมีนายวีรพลทองมาอธิการบดีผู้บริหารคณาจารย์อาสาสมัครมหาวิทยาลัยแม่โจ้เข้าร่วมประชุม โดยกรอบความร่วมมือคือการวิจัยพัฒนาพันธุ์พืชและเทคโนโลยีตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำในรูปแบบชุดวิจัยทั้งการผลิตพืชสมุนไพรไม้ผลไม้ดอกการพัฒนาด้านวิศวกรรมและอุตสาหกรรมการเกษตรอาทิการออกแบบพัฒนาโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์ร่วมกับระบบให้ความร้อนเสริมควบคุมแบบอัตโนมัติด้วยเทคโนโลยี ไอ โอ ที การพัฒนากระบวนการอบแห้งสมุนไพรชาดอกไม้และการพัฒนากระบวนการผลิตยาสมุนไพรคุณภาพสูงครบวงจรด้วยโรงเรือนอัจฉริยะ นอกจากนี้ยังมีแผนการถอดบทเรียนการจัดการของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงทุ่งหลวงและศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่แฮ พื้นที่ส่งเสริมของโครงการหลวงที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ร่วมดำเนินงานมาตั้งแต่ต้นซึ่งมีผลสำเร็จเด่นชัดในด้านเศรษฐกิจสังคมสามารถพึ่งพาตนเองได้ตามแนวทางพระราชทานซึ่งจะนำไปสู่การประยุกต์ใช้พัฒนาพื้นที่อื่นต่อไป ในช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปยังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ ในการนี้เป็นประธานการประชุมความร่วมมือและสนับสนุนทางวิชาการระหว่างมูลนิธิโครงการหลวงกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยมีศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์นิเวศนันทจิตอธิการบดีผู้บริหารคณาจารย์อาสาสมัครมหาวิทยาลัยแม่เชียงใหม่เข้าร่วมประชุม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นอีกหนึ่งสถาบันการศึกษาสำคัญที่ร่วมดำเนินงานกับโครงการหลวงตั้งแต่เริ่มโครงการระยะแรกเป็นการสนับสนุนองค์ความรู้วิชาการด้านการเกษตรและเลี้ยงสัตว์รวมทั้งมีการศึกษาวิจัยเพื่อเศรษฐกิจทดแทนฝิ่น ความร่วมมือได้พัฒนาต่อยอดอย่างต่อเนื่องอาทิการพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปการวิจัยและพัฒนากาแฟบนที่สูงจนกลายเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญอีกทั้งร่วมมือด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมเพื่อลดปัญหาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศและก๊าซเรือนกระจก นอกจากนี้ยังสนับสนุนพื้นที่ในบริเวณของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพื่อเป็นจุดศึกษาเรียนรู้และจำหน่ายผลิตผลผลิตภัณฑ์ รวมทั้งสนับสนุนการยกระดับสถาบันเรียนรู้โครงการหลวงเพื่อเป็นประโยชน์ทั้งต่อชาวไทยและชาวโลก มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบเงินและสิ่งของพระราชทานให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้ณบ้านเลขที่ หนึ่งสองหก หมู่ สิบเก้า บ้านโนนสูง ตำบลกระแซง อำเภอกันทราลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญเงินและสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจ โดยมีนายสำรวยเกตกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีมอบเงินและสิ่งของพระราชทานแก่นางวรสินสิริอายุ ห้าสิบเก้า ปีซึ่งบ้านที่อยู่อาศัยประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับความเสียหายทั้งหลังสาเหตุจากไฟฟ้าลัดวงจร ครอบครัวนี้มีผู้อาศัยทั้งหมด สาม คน ประกอบอาชีพทำนา มีรายได้ประมาณ สองพัน บาทต่อเดือน และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนละ สามร้อย บาท การได้รับเงินและสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น โอกาสนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ อาทิ สำนักงานเหล่ากาชาด ชมรมแม่บ้านมหาดไทย สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ที่ว่าการอำเภอกันทรลักษณ์ และองค์การบริหารส่วนตำบลกระแซง ตลอดจนกำนันผู้ใหญ่บ้านได้มอบเงินและสิ่งของเครื่องใช้ เพื่อบำรุงขวัญสร้างกำลังใจแก่ครอบครัว ผู้ประสบภัยอีกด้วย จังหวัดต่างๆจัดพิธีทอดผ้าป่าสมทบโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาที่วัดอุดมธานีพระอารามหลวงอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายก นายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสมทบโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้เพื่อนำปัจจัยโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้นเพื่อบำรุงการศึกษาเผยแผ่พุทธธรรมแด่พระสงฆ์และสามเณร ปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานพระราชปณิธานโดยทรงสนับสนุนโครงการอย่างต่อเนื่องเพื่อการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป โดยในปี สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานผ้าไตรจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด ไตรสำหรับเป็นองค์ประกอบทอดผ้าป่าทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค การทอดผ้าป่าในครั้งนี้มียอดเงินบริจาคเพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบโครงการรวมจำนวน สามแสนหกหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบสี่ บาท ที่วัดชัยมงคลพระอารามหลวงอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนายภัครธรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสมทบโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมียอดเงินบริจาคเพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบโครงการรวมจำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสองบาทห้าสิบสตางค์ ทั้งนี้ในการประชุมมหาเถรสมาคมมีมติให้วัดทั่วประเทศจัดพิธีทอดผ้าป่าสมทบโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยในวันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปีนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมา ซึ่งปีนี้กำหนดดำเนินการระหว่างวันที่ สิบสาม ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ที่วัดเจียงอีศรีมงคลวรารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษนายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสมทบโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมียอดเงินบริจาคเพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบโครงการรวมจำนวน แปดแสนสี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนปฐมฤกษ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เพื่อสนับสนุนพระสงฆ์และสามเณรให้มีโอกาสศึกษาพระพุทธศาสนาชั้นสูงจากสถาบันพระพุทธศาสนาในประเทศไทยอาทิมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยและกองบาลีสนามหลวงเพื่อให้พระสงฆ์และสามเณรได้ศึกษาพระธรรมวินัยอย่างลึกซึ้งแตกฉานและสร้างความร่มเย็นในสังคมด้วยการมีหลักพุทธธรรมรวมทั้งจะลงพระพุทธศาสนาให้เป็นหลักทางจิตใจและความคิดของประชาชน วันนี้ที่พระอุโบสถวัดโพชัยพระอารามหลวงอำเภอเมืองหนองคายจังหวัดหนองคายนายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสมทบโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมียอดเงินบริจาคเพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบโครงการรวมจำนวน หกแสนหกหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบเก้า บาท จังหวัดต่างๆจัดพิธีรับมอบเงินพระราชทานให้แก่โรงเรียนที่จัดตั้งโรงพยาบาลสนามศูนย์พักคอยและสถานที่กักตัวเพื่อรองรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานเงินเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของวัดโรงเรียนสถาบันอาชีวศึกษามหาวิทยาลัยและหน่วยงานของเหล่าทัพทั่วประเทศที่จัดตั้งโรงพยาบาลสนามศูนย์พักคอยสถานที่กักตัวและฌาปนกิจในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เมื่อวานนี้ที่โรงเรียนวัดใหญ่ชัยมงคลภาวนารังสีอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายวีรชัยนาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานในพิธีมอบเงินพระราชทานให้แก่โรงเรียนที่ปรับสถานที่จัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามสถานที่กักตัวหรือศูนย์พักคอยเพื่อรองรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจแล้วเมื่อมีการส่งคืนพื้นที่และอาคารสถานที่แต่ละแห่งอาจมีภาระต้องชำระค่าสาธารณูปโภคและค่าใช้จ่ายซ่อมแซมปรับปรุงอาคารให้คืนสู่สภาพเดิมเพื่อจัดการเรียนการสอน โดยดำเนินการตามหลักเกณฑ์การจัดสรรเงินและการใช้จ่ายเงินพระราชทานสำหรับจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีโรงเรียนจำนวน สิบสอง แห่งรวมเป็นเงิน เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาท วันนี้ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่งอำเภอเมืองฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทรานายไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธีมอบเงินพระราชทานจำนวน สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่สิบ บาทให้แก่โรงเรียนเจ็ดแห่งในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราที่ปรับสถานที่จัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามสถานที่กักตัวหรือศูนย์พักคอยเพื่อรองรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า สำหรับชำระค่าสาธารณูปโภคและค่าใช้จ่ายซ่อมแซมปรับปรุงอาคารให้คืนสู่สภาพเดิมเพื่อจัดการเรียนการสอนประกอบด้วยโรงเรียนวัดบ้านนาประชาชนรังสฤษดิ์ โรงเรียนวัดสายชนณรังสี โรงเรียนวัดจระเข้น้อยโรงเรียนวัดพรหมสุวรรณโรงเรียนสิทธิสุนทรอุทิศ โรงเรียนสุเหร่าแครายและโรงเรียนหมอนทองวิทยา จิตอาสาพระราชทานในพื้นที่จังหวัดสกลนครร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์สนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่มีพระราชประสงค์ให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าทำความดีเพื่อส่วนรวม วันนี้ที่จังหวัดสกลนครนางจุรีรัตน์เทพอาจผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนำข้าราชการเจ้าหน้าที่ภาครัฐภาคเอกชนจิตอาสาพระราชทานและประชาชนรวมกว่า สี่ร้อย คนร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์กำจัดผักตบชวาวัชพืชและปลูกต้นอินทนิลน้ำบริเวณดอนลังกาแหล่งน้ำหนองหานตำบลธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองสกลนครในโครงการชาวสกลนครรักหนองหานซึ่งเป็นโครงการที่ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสกลนครสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสกลนคร สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสกลนครองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะปัญหาวัชพืชและผักตบชวาที่ทำให้น้ำเน่าเสียกีดขวางการไหลระบายของน้ำและทำให้แหล่งน้ำตื้นเขินรวมถึงการประกอบอาชีพประมงของคนในชุมชนกิจกรรมดังกล่าวเป็นการรวมกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมแหล่งน้ำสาธารณะ แหล่งน้ำสาธารณะเพื่อใช้ประโยชน์ร่วมกันอย่างยั่งยืนสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่มีพระราชประสงค์ให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าทำความดีเพื่อส่วนรวม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์แก่โรงพยาบาลหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า วันนี้ที่โรงพยาบาลหล่มสักอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นายศักรินทร์ธนเกียรติสกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลหล่มสักเป็นประธานในพิธีรับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์จำนวนสามเครื่องเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์ที่พระราชทานในครั้งนี้เป็นเครื่องที่สภากาชาดไทยร่วมกับคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยดำเนินการผลิต โดยสภากาชาดไทยได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายผ่านกองทุนใช้พัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆทั้งนี้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ยังคงทวีความรุนแรง ส่งผลให้จังหวัดเพชรบูรณ์กลายเป็นหนึ่งในพื้นที่ควบคุมสูงสุด โดยในอำเภอหล่มสักพบผู้ป่วยติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า สูงเป็นอันดับสามของจังหวัดเพชรบูรณ์ โรงพยาบาลหล่มสักจึงมีบทบาทสำคัญในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า การได้รับพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นและสำคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วยภาวะหายใจล้มเหลวหรือมีภาวะพร่องออกซิเจนเป็นการเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของผู้ป่วยได้มากยิ่งขึ้น สำหรับผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการให้ด้วยการบริจาคเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆผ่านธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสวนจิตรลดาบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด สาม ซึ่งเงินบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด ห้า แปด ห้า จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสิริสวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ